สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมนะครับผมหมู JN Garage นะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม Garage ใหม่ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับผม นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของ JN Garage นะผมร้านเรานะครับผมอยู่ใกล้กับขนส่งช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะเพื่อนๆอ่าอยู่ตรงข้ามกันเลยนะผมสี่แยกไฟแดงเดียวนะครับผมตรงเข้ามาขวามือเจอเลยครับ JN Garage นี่คือหน้าตาของ JN Garage นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาดูกันข้างในอีกทีนะครับว่าในตัวของ JN Garage เนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับผมและมีรถรุ่นไหนบ้างนะเพื่อนๆร้านเรานะครับมีรถหลากหลายรุ่นรูปแบบนะเพื่อนๆ อย่างเช่น มีทั้ง Triumph Harley Davidson แล้วก็ Big Bike อื่นๆครับผมอย่างเช่นคันนี้นะครับผม Super Glide Sport นะเพื่อนๆก็เป็นตระกูล Softail นะครับผมแล้วก็มีตระกูล Touring นะครับแล้วก็ตระกูล Sportster น้องเล็กของ Harley นะครับผม Touring แล้วก็มี Road King นะครับผมแล้วก็ Low Rider S นะเพื่อนเดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับฝั่งนู้นนะร้านเราก็จะมีพวกตระกูล Sportster Softail Low Rider นะครับผม สี่แปดสอง คันนี้เพื่อนๆคือ limited แล้วนะทาง Harley ไม่มีผลิตแต่ร้านเรามีให้นะครับผมเพื่อนๆแล้วเลขไมล์เนี่ยน้อยทุกคันนะครับผมรถใสไมล์น้อยอย่างคันนี้นะครับเก้าร้อยกิโลเพื่อนๆนะครับผมออกรถกับทางเรานะครับผมลูกค้าจะได้อะไรบ้างลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับร้านเรานะจะมีการถ่ายรูปทุกมุมทุกจุดและคลิปรีวิวนะครับผมทุกซอกทุกมุมเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตัดสินใจซื้อรถเราได้จากคลิปรีวิวเลยนะครับผมสองนะครับผมโปรโมชั่นร้านเรานะครับ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีลูกค้าคนไหนนะครับที่ซื้อรถไปเนี่ยกังวลเฮียแบบแม่งจะต้องเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมเพราะว่าเรา service ให้ทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคันสามารถซื้อไปแล้วขับได้เลยนะครับผมสองนะครับผมเรามีบริการเคลือบเซรามิกตัวรถให้ฟรีนะครับทุกคันที่ออกรถกับทางเราแล้วก็ เรามีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมทุกคันนะครับผมรถกับทางเรารับรองการันตีคุณภาพแน่นอนครับครับผมก็ต่อไปนะครับผมเราจะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในส่วนของอ่า living นะผมนี่จะเป็นส่วนที่จะรองรับลูกค้านะครับผมจะเป็นลูกค้าประเภทอ่าล้างรถก็ได้นะผมสามารถมานั่งรอที่ living เราได้หรือว่าลูกค้าซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์ก็มานั่งรอตรงนี้ได้หรือจะเป็นเพื่อนๆเป็น community อื่นๆนะครับผมเป็นคลับเป็นแก๊งอะไรก็สามารถมานั่งได้เราก็จะมี living ในส่วนนี้นะครับผมเพื่อนแล้วจะมีในส่วนนี้นะผมที่จะเป็นโซฟานะครับผมมีเพื่อนๆนั่งได้รองรับได้ถึงสิบคนนะเพื่อนๆโดยประมาณได้อยู่ครับผมก็จะมีรองรับลูกค้าหรือว่ารองรับเพื่อนๆที่จะจัด community อะไรนะครับผมเกี่ยวกับ garage เราหรือว่ามานั่งเล่นพูดคุยกันก็ได้ครับในส่วนนี้เรามีพัดลมให้มีน้ำให้มีอะไรให้หมดเลยนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเราจะไปคุยเรื่องของหมวกกันน็อกอันนี้ก็จะเป็นหมวก Dexton นะครับผมเพื่อนๆ Dexton ของ Helmet Store นะเพื่อนๆหมวกกันน็อกนี้นะครับผมจะเหมาะกับพวกที่แบบว่าแต่งตัวแนววินเทจนะเพื่อนๆหรือขับรถคลาสสิก Triumph อะไรเงี้ยครับผมสามารถนำหมวกใบนี้มา concept กับชุดของของเพื่อนๆได้นะเพื่อนๆแนววินเทจแนว สาย Triumph Classic นะครับผมผมแนะนำเลย Dexton นะครับผมแบรนด์นี้นะผม Helmet Store Dexton เรานะครับผมร้านเรา JN Garage เป็นเจ้าเดียวในไทยนะผมที่ Import หมวกกันน็อกใบนี้เข้ามานะผมรุ่นนี้เข้ามานะเพื่อนๆ มีจำนวนจำกัด ยี่สิบ ใบเท่านั้นนะผมในสต็อกตอนนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดหมดปุ๊บ รอใหม่ปีหน้าเลย เพราะว่า Dexton เนี่ยเขาผลิตมาจำนวนจำกัดแล้วปีละครั้งนะเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวลองดู ส่วนโซนนี้นะครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆจะชอบถามมาว่าไอ้รั้วแดงเนี่ยมันมีสิ่งพิเศษอะไรหลังรั้วแดงนี้นะครับผมเพราะว่าผมชอบถ่ายลงอ่ะเพจ Facebook นะครับผมเพื่อนๆก็จะชอบถามกันมาตลอดเลยนะครับหลังรั้วแดงเนี่ยนะครับผมเราจะมีเป็นบริการฝากจอดรถรายวันรายเดือนรายปีนะเพื่อนๆเป็นฝากจอดบิ๊กไบค์ทุกรุ่น Harley Davidson ทุกรุ่นนะครับผมนะครับแล้วเราก็จะมี ชาร์จแบตให้วอร์มยางให้นะเพื่อนๆสาสามารถแบบลูกค้าที่มารับรถสามารถออกไปเล่นโค้งได้เลยนะผมไม่ต้องกลัวการลื่นไหลนะครับผมเพราะเรามีเครื่องวอร์มยางให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆในส่วนนี้จะเป็นบริการฝากจอดนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนใจหรือว่าอยากจะมาบริการฝากจอดนะผมติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook เลยครับผมนะครับแต่แต่ในส่วนนี้มันยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆแต่ว่าแค่เรามา แจ้งให้ดูก่อนว่าในนี้เรามีอะไรบ้างนะครับผมต่อไปผมนะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับในส่วนของ Detailing Zone นะครับผมหรือ JN Garage Detailing นะเพื่อนๆอันนี้จะเป็น Staff Only นะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมข้างในกันนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆเดี๋ยวเชิญครับวันนี้นะครับผมเรามีอ่าล้างนะครับผมเป็นโปรแกรม Top Coat ขัดลบรอยขนแมวทั้งคันเลยนะเพื่อนๆนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นการ Detailing รถทั้งหมดนะครับผมนี่ครับเราจะมี safe ให้นะครับผมก็คือมีตัว wrap พลาสติกให้ตรงชุดกรองอากาศประกับไฟนะผมทุกอย่างเลยนะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับเราจะมี wrap seal ให้อย่างดีเลยนะเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของกระเป๋านะเพื่อนๆเบาะนะครับอันไหนที่เราถอดได้นะครับผมเราจะถอดออกมาให้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับเราจะวางแล้วเดี๋ยวเราจะมา detailing ตัวนี้อีกทีนึงแต่เบื้องต้นคือหลักๆคือตอนนี้เราจะ detailing ตัวรถก่อนขัดสีลบรอยขนแมวทุกอย่างนะครับผมเรามีอุปกรณ์ safety ให้ทุกอย่างการที่ detailing เนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึงบางทีลูกค้าเนี่ยมานั่งรอสามชั่วโมงแล้วทำไมยังไม่เสร็จทีสักทีนะครับผมอยากให้เข้าใจว่าเราเนี่ยเป็น detailing อารมณ์เหมือนถ้าเป็นอาหารก็คือโอมากาเสะคือแบบเป็นสาย detailing เลยนะครับผมนี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงแต่ว่ารับรองการันตีความใหม่ความเอี่ยมเพื่อนๆเอารถมาล้างที่นี่เหมือนใหม่ออกศูนย์แน่นอนผมการันตีเลยนะผมร้านเรานะครับ detailing เนี่ยก็จะมีโปรแกรมล้างสีเคลือบสีนะครับธรรมดาโปรแกรม top coat ขัดลบรอยขนแมวนะครับผมแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายเป็น ceramic coating นะเพื่อนๆ ceramic coating เนี่ยเราใช้เป็นน้ำยาของตัวนี้เลยนี่ครับ Nanonic นะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นของ Rock Z นะครับผมความหนาเนี่ยระดับ สิบ เอช บวกเลยนะเพื่อนๆหนาได้ถึงประมาณ ห้าสิบ ไมครอนนะครับเพื่อให้ เสริมเกาะของชุดสีนะเพื่อนๆแล้วก็กันกดนกยางไม้กัน ยู วี ทนความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อย องศาเซลเซียสนะเพื่อนๆแล้วก็ อีกอย่างเนี่ยกันการเกาะของฝุ่นและสิ่งสกปรกคราบสกปรกนะครับผมก็คือ ราดน้ำไปไหลผ่านเลยนะผมฝุ่นไม่เกาะฝุ่นไม่จับนะผมทำให้รถเพื่อนๆเนี่ยใหม่เหมือนออกศูนย์แน่นอนนะผมด้วยการเคลือบ ceramic coating นะครับนี่คันนี้สุดพิเศษเลยคันนี้นะผม คันนี้นี่เป็น รถไกด์นะผมมาทำการล้างสีเคลือบสีแล้วก็ขัดลบรอยเฉพาะจุดกับเรานะผมคันนี้เป็นของเจ้าของสำนักนะครับผมเจ้าของสำนักแต่ง รันสต็อกพี่น่วมรันรันสต็อกนะครับผมนี่ คันนี้ก็มาล้างสีเคลือบสีแล้วก็ขัดรอยตรงนี้นิดนึงเป็นรอยรองเท้านะครับผมตอนนี้กริปเลยเพื่อนๆนี่ ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูในส่วนของแบตเตอรี่ที่ผมไว้ใช้ชาร์จใน garage รถนะครับผม นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าฝากจอดนะครับผมหรือในส่วนของขายรถนะครับผมเราก็ใช้เป็นแบรนด์นี้เลยครับเพื่อนๆ C-Tech นะเพื่อนๆ C-Tech เนี่ยข้อดีของมันคืออ่าสามารถหลอกแบตเตอรี่รถนะครับผมให้เหมือนตัวรถเนี่ยสตาร์ทตลอดเวลานะเพื่อนๆเพื่อกันแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม garage เราเลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวจบของร้านเรานะเพื่อนๆแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมในร้านเรานะครับก็จะมีในส่วนของ detailing รถมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของฝากจอดรายเดือนนะครับผมรายปีนะครับแล้วก็ในส่วนของซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะเพื่อนๆก็สำหรับใครนะผมที่สนใจไม่ว่าโปรแกรมไหนก็ช่างทั้ง detailing รถซื้อขายรถหรือฝากจอดนะผมสามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook นะผม เจ เอ็น ดอท Garage นะเพื่อนๆหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับผมหมู JN.Garage ยินดีรับสายทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าผมโทรไปไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองครับผม ขอบคุณมากครับ